เสาร์นี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะ นั่นคือเรื่องของ Serum เดี๋ยวจะเรียนถามท่าน Dr.Sureerat Pracharktam ว่า Serum นั้นทาลงไปแล้วเพื่ออะไร แล้ววิธีการเลือก Serum ที่ให้เหมาะและเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดนั้น ควรเลือกอย่างไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ขาช่วยบอกเราหน่อยค่ะ
ดรอยากจะแนะนำเทคนิคในการเลือก Serum ให้คุ้มค่ากับเงินของทุกท่านที่หนึ่งเราต้องรู้จักว่าบริษัทเชื่อถือได้
อืม
สองมีงานวิจัยรองรับหัวใจสำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ
สามผู้ใช้ใช้แล้วเนี่ยจะได้ผลตอบรับดีมากในระยะเวลาอันสั้น
มากที่สุด อืมค่ะ
นะคะ ทำไมด็อกเตอร์ถึงติดใจ คือด็อกเตอร์เนี่ยจะติดใจ Serum ของบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อว่า Applied Genetics Inc. หรือว่า AGI Dermatics
ค่ะ
เป็นเอนไซม์นะคะ
อืม
ชื่อเรียกว่า T4N5 Endonuclease Enzyme ซึ่งสกัดมาจากแบคทีเรียตัวหนึ่งที่อยู่ในสาหร่ายทะเลน้ำลึก
ค่ะ อืม
พอสกัดออกมาปุ๊บเนี่ยก็เอาตัวแบคทีเรียตัวเอนไซม์จากแบคทีเรียตัวเนี้ย
ค่ะ
มาหุ้มใช้เทคโนโลยีหุ้มด้วยไลโปโซม
ค่ะ
ถ้าเราเอาตัว T4N5 Endonuclease Enzyme เนี่ย
ค่ะ
ผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์แล้วก็ทาผิว
อ๋อ
ก่อน หรือหลังจากที่โดนแดดไปแล้ว ก็จะพบว่าเมื่อทำไปขนาดนี้แล้วเนี่ยเซลล์เนี่ยก็จะไม่โดนทำลายมีประมาณ30
ค่ะ อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืมค่ะ
คือ DNA เซลล์จะดีขึ้นฟื้นฟูดี
ค่ะ
แล้วเขาก็ยังมีการทดสอบต่อไปว่า
ค่ะ
คนที่เป็นมะเร็งไปแล้วเนี่ยมี 2 ชนิดนะคะพบว่าใช้ไปในใช้ตัว
อืม
T4N5 ไปปีหนึ่งสามารถที่จะปรับสภาพให้ดีขึ้นประมาณ
อืม
32 ถึง
อืม
68%ไปตอนนี้ผลการตอบรับของคนที่ใช้
อืม ค่ะ
นะคะก็จะพบว่าริ้วรอยนะคะรูขุมขน
อืม
ใบหน้า
อืม
เรียบและเนียนค่ะ
อ้อ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ดรค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ